สวัสดีค่ะ พบกับโปตู่กูรูสุขภาพอีกแล้วนะคะคำถามเนี่ยค่ะ คือโปตู่เจอทุกวันเลยเกี่ยวกับยาคุมก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ ว่าอาการเมายาคุมมีจริงหรือไม่ และอาการกินยาคุมแล้วอ้วนมีจริงหรือไม่ แล้วสาเหตุเฮ้ยทำไมกินยาคุมแล้วเกิดอาการแบบนี้นะคะ และวิธีแก้นะคะว่าเราจะเลือกยาคุมยังไงทำให้ไม่เกิดอาการเมายาคุม หรือกินยาคุมแล้วอ้วนเราไปตามคลิปนี้กันเลยค่ะ อาการเมายาคุมนะคะ โปตู่ขอตอบเลยค่ะว่ามีจริงค่ะ แต่อธิบายก่อนนะคะว่าสาเหตุคร่าวๆก็คือเราเนี่ยค่ะก็จะแบ่งยาคุมก่อนนะคะ ยาคุมมันมีหลายแบบมากเวอร์หลายชนิดเลยนะคะ เราก็จะแบ่งเป็นยาคุมกลุ่มเก่ารุ่นแม่ แล้วก็ยาคุมกลุ่มใหม่นั่นเองนะคะ ซึ่งยาคุมกลุ่มเก่ารุ่นแม่เนี่ยค่ะ ก็จะมีปริมาณเอสโตรเจนที่สูงนะคะ ซึ่งเอสโตรเจนที่สูงเนี่ยก็คือทำให้เกิดอาการเมายาคุมนะคะ ได้แก่คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวคล้ายจะเป็นลมอะไรประมาณนี้นะคะ กินกินแล้วเมาเมามึนๆนั่นแหละค่ะ ใช่เลย ซึ่งยาคุมกลุ่มเก่านะคะ ที่มีเอสโตรเจนสูงนะคะ ก็คือเช่นยี่ห้อ M นะคะ จะมีเมนทานอลนะคะ สูงถึง 0.05 มิลลิกรัม นั่นเองก็คือ EE ค่อนข้างจะสูงนะคะ ต่อมานะคะ อาการเมายาคุมพอกินไปปุ๊บก็คลื่นไส้อาเจียนเวียนหัวนะคะ ที่อันตรายแบบเลวร้ายมากก็คือทำให้หลอดเลือดอุดตันแล้วก็เสียชีวิตไปได้เลยนะคะ ดังนั้นเขาก็เลยพัฒนาค่ะ พัฒนามาเป็นยาคุมกลุ่มใหม่นะคะ ซึ่งลดผลข้างเคียงนี้นะคะ ก็คือจะมีตัว EE นะคะ Ethinyl Estradiol นะคะ 0.02 มิลลิกรัมทำให้นะคะ ลดอาการเมายาคุมได้นั่นเองค่ะส่วนคำถามที่ถามเข้ามาเยอะมากเกี่ยวกับยาคุมนะคะ ว่าโปตู่จริงหรือไม่คะว่ายาคุมเนี่ยยิ่งกินยิ่งอ้วนจริงหรือไม่โปตู่ขอตอบดังนี้ค่ะ ขอตอบเลยค่ะว่าจริงค่ะ เนื่องจากนะคะในยาคุมกลุ่มรุ่นแม่แม่เนี่ยคือรุ่นเก่าๆเนี่ยค่ะ ก็จะมีตัวผลข้างเคียงของยาคุมนะคะทำให้เกิด anabolic effect ก็คือทำให้อ้วนจากการบวมน้ำแบบแขนบวมขาบวมหน้าบวมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งผลมาจากนะคะฮอร์โมนโปรเจสโตเจน ซึ่งฮอร์โมนโปรเจสโตเจนเนี่ยในกลุ่มเก่าๆก็คือจะเป็นได้แก่ชื่อนะคะ นอร์เอทิสเตอโรน เอทิโนไดออลนะคะ 1 มิลลิกรัมพวกนี้ค่ะก็คือทำให้บวมมากเวอร์จริงๆ ต่อมานะคะเขาก็ทำการเกิดการพัฒนานะคะฮอร์โมนโปรเจสโตเจนกลุ่มใหม่ๆนะคะ ก็คือให้ กินน้อยลงนะคะ แล้วก็มีฤทธิ์แรงขึ้น แต่ว่าก็คุมกำเนิดได้เหมือนกันนั่นเองนะคะ โปรตู่ก็เลยแนะนำว่าถ้าสมมติเราไม่เคยกินยาคุมกำเนิดใดๆมาก่อน แล้วก็กังวลว่าเราจะอ้วนนะคะ ก็ให้กินพวกโปรเจสโตเจนที่มีชื่อว่า ดีโซเจสทิล 0.15 มิลลิกรัมตัวนี้นี่เองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ โปตู่ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ถ้ามีคำถามอะไรก็อย่าลืมฝากไว้ใต้คลิปนี้นะคะ บ๊ายบาย